สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน FN ลายใหม่กันหน่อยนะเป็นปืน 16 ปีนะครับผมสีเขียวโคตรสวยนะปืนกระบอกนี้นะ แล้วก็จะมารีวิวเสื้อด้วยนะครับผมก็ตีบวก0ถึง11นะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปที่ Invent ให้เพื่อนๆดูนะว่าเสื้อมันสวยประมาณไหนนะแล้วก็บวกแค่ไหนนะประมาณนี้เลยนะเพื่อนเนี่ย บวกก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โคตรสวยนะไปซื้อได้เลยนะเพื่อนก็ประมาณ150ลบนะครับผม ซื้อในไมล์นะครับผมเนี่ยก็จะเป็น FN นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะเขียน FN ให้เพื่อนๆดูนะครับผม ว่ามันแรงขึ้นขนาดไหนนะเพราะว่าเห็นบอกว่าแรงขึ้น2หน่วยเนี่ย FN ธรรมดานะที่เป็นลายใหม่เนี่ยประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆเรามาดู FN 16 ปีนะครับผมก็จะแรงขึ้นนิดนึงนะแต่ว่าบอกเลยไปเล่นจริงเนี่ยแรงมากนะเพื่อนนะผมก็ได้ไปจัดมา 2-3 กระบอกแล้วก็ระเบิดแล้วก็ปืนพกนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะตีบวก0ถึง11นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็ เอฟเฟกนะครับผม เราก็จะได้เสื้อตัวนี้มานะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะอันนี้คือเอฟเฟกใหม่นะเพื่อนเป็นเอฟเฟกเหมือนควันนะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะในการบวกนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู FN นะครับผมเติม300รับเลยนะครับผมปืน SF 16 ปีนะครับผมแล้วก็จะ บวกขึ้น2หน่วยนะแล้วก็เป็นฟาร์มา Gen 2ซะด้วยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ปืน FN 8นะครับผมแล้วก็ปืนลูกซองนะครับผม แล้วก็ปืนสไนรัวนะกระบอกนี้เพื่อนๆแล้วก็เดพาราโดก็คือปืนพก4รูนะแล้วก็ปกติก็เป็น4นัดใช่ไหมก็เพิ่มมาเป็น5นัดนะครับผมก็จะโอ้โหบอกเลยว่าขนาด4นัดก็ยิง ไม่หมดนะครับผมอันนี้ก็คือมีดนะครับผมแล้วก็สโฮเวตก็คือพั่วนะครับผมแล้วก็ M67 ก็คือระเบิดนะครับผมแล้วก็สโมกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นทีมสัก1เกมแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆดูขำๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆมาเล่นด่านเวเนเซียกันหน่อยนะครับกับปืน 16 ปี FN นะครับผมปืนนี้ก็แรงเทียบเท่าปืน FN Platinum นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะโยนแสงไปก่อนเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมานะเห็นไหม2ตัวเลย ขอ2ได้ไหม โอ้โหจกพกไม่ทันนะเพื่อนนะ ได้1ตัวก็ยังดีอะได้ SP ด้วย มาครับผมเริ่มเกมที่3เลยเพราะว่าก็ได้ 1-1 แล้วนะ ผมก็จะวิ่งมาโยนระเบิดก่อนนะเพื่อน เพื่อนๆดูระเบิด 100% นะเพื่อนๆนะโยนไปได้แน่นอน นี่ไงเห็นไหมเพื่อนโคตรฟุกเลยพี่ มาไวจัดหัวแตกครับผมโอ้โหมาซ้อนกันอย่างดีเลยนะเพื่อนๆนะ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนๆก็ตายก็เริ่มใหม่นะครับผม วิ่งไปโยนระเบิดควันก่อนนะตามสเต็ปผมแล้วก็แสงนะครับผมสัก2ลูกไปเลยแล้วกัน ผมก็จะ วิ่งอ้อมผมวิ่งอ้อมมาอย่างไกลเลย มาดูสั้นเหมือนเดิมนะเพื่อนก็อยู่หลังกระถางดอกไม้ นี่ไง2ตัว ขอได้1ตัวนะครับผม ตัวที่2จะได้ไหม กดเน้นๆครับผมโอ้โหกระสุนหมดก่อนเฉยๆนะเมื่อกี้เนี่ย ผมยิงเล่นน่ะเมื่อกี้มา ก็เกิดใหม่ละตายอย่างเร็วนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมก็รอก่อนรอให้เขาวิ่งมานะก็จะ เราเป็นฝ่ายดักไง ตอนนี้เราเป็นฝ่ายดักนั้นเพื่อนนะโยนระเบิดไปก่อนนะผมเผื่อได้ เหมือนยาวจะมาเลย โยนระเบิดไปยาวนะครับผมทำชิ่งไปนะ ผมก็จะมาแอบก่อนเพราะว่าได้ยินเสียงยาว ได้ยินเสียงยาวมานะเพื่อนนะเนี่ยด้านหลังผมนี่แหละ แอบก่อนแอบก่อน ด้านขวามือผมมาแล้ว ยิงเพื่อนผมเหรอ ขออีกหนึ่งตัวได้ไหมขอตัวที่2ได้ไหมครับผมเก็บไป2นะครับผมตอนนี้ ก็เหลืออีก1ตัว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ชนะนะครับ มา โยนระเบิดแสงไปก่อนนะครับผม เหมือนพานจะมาเลยได้ยินเสียงนะเพื่อนเนี่ยด้านขวามือนี่ไง แต่งชุดเต็มนะ ไม่ตายเฉยปะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตัวที่ 2 ได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับผมจบแล้ว จบอย่างเร็วเลยนะเพื่อนๆนะ รอให้ผมเกิดก่อน เหมือนเดิมสเต็ปเดิมๆนะเพื่อนนะ รอให้เขาวิ่งมาเลยเราก็จะไม่ต้อง ก็ไม่กันลึกนะไม่กันลึก โอ้โหได้ AP ว่ะ โอ้โหไม่ตายว่ะ โอ้โหได้ AP แล้วเพื่อน ขอหน่อยได้ไหมเนี่ยไม่อยากได้ AP ว่ะ ไม่มีว่ะ ไปผมจะบุกเลยแล้วกันนะด้านขวามือได้ยินเสียงแล้ว เนี่ยซ้ายมืออ่ะ ใช่ไหมไงเก็บไป1ครับ เก็บไป2ครับผม หมดหรือยังหมดนะครับผมก็
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็4เท่านะ 4-4 นะตอนนี้ ก็ตอนนี้รอให้ผมเกิดก่อนเลยแล้วกันนะไปวิ่ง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  วิ่งไปโยนระเบิดนะครับผมดูว่าผมจะได้ไหมผมว่าได้แน่นอนลูกนี้3ลูกผมเนี่ยโอ้โหเหมือนสั่งได้ผมเหมือนแตกด้วย เพื่อนๆเขาแอบหลังกล่องนะเดี๋ยวผมขอใส่ลูกก่อนเดี๋ยวผมเปิดให้นะเราตามนะครับผม เปิดแล้วเปิดแล้วมา โดนไหมเนี่ยขอละกันตัวนี้โอ้โหกว่าจะยิงได้เพื่อนกดเน้นๆเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมหักเมาส์อยู่ 2-3 รอบเนี่ยเพราะว่าปืนมันดีดเราก็คุมให้ดีๆนะเพื่อนโยนควันไปก่อนนะครับผม ผมก็จะวิ่งไปทางสั้นสะพานนะครับผมแล้วก็มาเพื่อนๆเดี๋ยวเปิดให้มา กดเขียนแตกครับผมขอตัวที่2ได้ไหมตัวที่2ได้ครับผมตัวที่3ได้ไหมโอ้โหกระสุนหมดปะพกหน่อยละกันโอ้โห เพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ย กระสุนผมนึกว่าจะเหลือเยอะนะนึกว่าจะเหลือสัก 5-6 นัดนะเหลือนัดเดียว มา บุกพานหน่อยเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆโดนแสงเพื่อนไปแล้วขอยิงได้สัก1ตัวก็ยังดีแล้วว่าตอนนี้เอา ขอ1ตัวก็ได้โอ้โหก็ยังดีอยู่1ตัวนะครับผม เพื่อนไม่ตามมาเมื่อกี้ถ้าเพื่อนตามผมแบบเรียบร้อยแล้วอาจจะเพื่อนได้นะเพื่อนนะ โดนระเบิดควันไปก่อนนะแต่ผมก็จะบุกด้านโมงนะเพื่อน รอบนี้ก็จะบุกโมงกันหน่อยนะ เพื่อนไปดิเพื่อน เข้าเลยก็ได้ เหมือนในโมงผมได้ยินเสียงนะ2ตัว คิดว่านะผมคิดว่าในโมงมีต้องมีสักตัวเนี่ยด้านซ้ายมือผมนี่แหละ นี่ไงเนี่ยโดดผ่านไปที่นี่โห เหมือนที่คิดไว้เลยอ่ะเพื่อนๆ2ตัวว่ะ โอ้โหเพื่อนๆ8-5แล้วตอนนี้เกมกำลังตึงนะ ฝั่งผมได้5นะฝั่งนั้นได้8นะดูว่าพวกผมจะชนะไหมเกมนี้มันตึงนะเพื่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ยระเบิดอะไรนักหนาวะเนี่ย ระเบิดหมดแล้ววิ่งกลับมานะครับผมโอ้โหเพื่อนโดนระเบิดตายว่ะ กดเน้นๆครับผมได้ไหมได้นะครับผมเพื่อน1คิวครับผม เดี๋ยวเราขอใส่ลูกก่อน ด้านซ้ายมือมี นี่ไง ได้ครับผมเดี๋ยวแตกด้วยตัวที่2ได้ไหมโอ้โหปืนเขาแรงกว่าผมนะ เมื่อกี้ผมโดนไปวิ่งไปโดดไปโดนกระสุนเขาเองนะเพื่อนนะเพราะว่ามันชุลมุนไง โยนแสงนะเพราะว่ามีคนบุกโมงบ่อยมากนะครับผม จะไปด้านไหนดีผมรอบนี้ ตอนนี้ก็รอก่อนให้มีคนบุกมาปะ เรียบร้อยครับผม โยนแสงไปยาวกันหน่อยมะ เผื่อได้ระเบิดนะครับผม ลูกนี้ได้แน่นอนต้องได้ระเบิดแล้ว โอ้โหเหมือนสั่งได้เพราะว่าผมเห็นเขาวิ่งกลับไปกลับมาไง บุกยาวเลยแล้วกันนะเพื่อนนี่นะ ได้นะตัวนี้ได้1คิวนะครับผมตัวที่2ได้ไหมเก็บ2ครับ ตัวที่3โอ้โหไม่ได้นะกำลังใส่ลูกอยู่เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่มีคนมากับผมเลยหรอวะ ยังได้อันดับ1อยู่นั่นเพื่อนนะ เป็นยังไงเพื่อน เกมตึงไง8-7แล้ว8-7แล้วเดี๋ยวพวกผมจะชนะได้ไหมเกมนี้ต้องรอดูนะครับผม วิ่งไปพานเลยแล้วกันนะเพื่อนมา เปิดพานเดี๋ยวผมเปิดให้มานะ เก็บไป1คิวครับผม ใส่ลูกก่อนโอ้โหชนะเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าว8-8แล้วเพื่อนเนี่ยเกมตึงผมบอกแล้ว8-8นะครับ ตอนนี้ก็ ไปครับผมสเต็ปเดิมนะบุกพานเหมือนเดิมนะ เพราะว่าพานมันบุกง่ายครับผม ตอนนี้ก็รอให้ระเบิดหมดก่อนนะระเบิดพานมันเปอร์เซ็นต์สูงที่เราจะตายนะเพื่อนนะ นี่ก็รอให้ระเบิดมาก่อนนะค่อยไป ทีมผมมากันเยอะละตอนนี้ คือพร้อมบุกไงตอนนี้นะครับ เพื่อนมาแล้วเพื่อน เก็บไป1คิวครับผมเก็บ2ได้ไหมขอตัวที่2ได้ไหม เดี๋ยวไปหนึ่งเพื่อนใส่ลูกก่อน อยู่เกิดมีไหมเพื่อนตายตรงไหนวะเนี่ยเพื่อนตายในเกิดนี่แหละใช่ไหม ไม่มีมันเพื่อน
ภารกิจลุล่วง
โอ้โหชนะเลยครับผมก็ 8-9แล้วเห็นไหมเพื่อนจากทีมผม5นะเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมผม5แล้วเอาดูเกมนี้พวกผมจะพลิกเกมได้ไหมจะชนะได้ไหม หรือว่าผมจะแพ้โอ้โหระเบิดโมงอย่างเยอะเลยว่ะ มีตัว5โมงไหมไม่มีนะผมไป เราก็วิ่งผ่านเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆระเบิดไปเผื่อได้นะครับผม อาจฟุกได้ระเบิดนะครับผม ตอนนี้มาแล้วผมเพื่อนเก็บไป1 kill ครับผม ตัวที่2ได้ไหมโอ้โหไม่ตายว่ะเพื่อนลาดว่ะ ในเกิดมีอีกไหม รอก่อนนะ ทางซ้ายมือนี้จะมีไหมนี่ไง โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆผมลนเกินอ่ะ ก็คงจะจบแล้วนะเพื่อนนะเนี่ยก็เหลือตัวสุดท้ายแล้ว เพื่อนก็วิ่งเข้าวงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมได้ 24 คิวนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ